สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะเอามางานแต่งค่ะ มางานแต่งก็วันนี้พอดี มาเห็นนี่โอ่งน้ำ โอ่งน้ำนะคะ โอ้ สวยสวยสวย ขอเก็บภาพ ขอเก็บภาพก่อน ขอเก็บภาพอันนี้ก่อน เห็นไหม โอ่งน้ำเขาเอาไว้ใส่น้ำกิน อันนี้จะเป็นโอ่งโบราณ นี่มาเจอนี่ เห็นไหม เขาใส่น้ำกินแบบนี้ แล้วมันก็จะมีฝาปิดแบบนี้ โอ้ย ถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ยเขาจะใช้กัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้หายากแล้วค่ะ เพราะว่าทุกคนเดี๋ยวนี้เขาใช้ตู้เย็นกัน <laughs> โอ้ย นานๆ อันเนี้ยน้ำจะเย็นนะคะ น้ำจะเย็นมากๆ ดู โอ้โห นี่ขอเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้นิดนึง เอา ตอนนี้เจ้าบ่าวกลับมาแล้วค่ะ เจ้าบ่าว เจ้าบ่าว อ้าว เออ <laughs> ป่ะ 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 เดี๋ยวเราขึ้นไปดูเจ้าบ่าวกัน อ่ะ ตอนนี้ขึ้นมาบนบ้านนะคะ อันนี้กับข้าว กับข้าวเด้อ ลาบนะคะ มีลาบ อันนี้จะเป็นแกงข้าวคั่ว ก็เสิร์ฟไว้นะคะ เตรียมไว้ เตรียมไว้ เดี๋ยวแขกมาก็ยกเลย แต่นี่คือบรรยากาศแบบบ้านๆ อันนี้ไม่ใช่บ้านเจ้าสาวนะคะ แต่ว่าเป็นที่บ้านที่เจ้าบ่าวขึ้นมาพัก โอ้โห ไม่อยากจะอันนี้เลย ดู จ๊ะเอ๋ มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ อันนี้เจ้าบ่าวค่ะ เจ้าบ่าว อันนี้เจ้าบ่าวนะคะ แล้วก็เพื่อนเจ้าสาว ไอ้เพื่อนเจ้าบ่าวค่ะ เพื่อนเจ้าบ่าว เพื่อนเจ้าบ่าวสี่คนนะคะ เพื่อนเจ้าบ่าวสี่คน โอ้โห ตัวเล็กตัวน้อยหน้าตากระจุ้มกระจิ้ม เปิดแมสหน่อยได้ไหมคะ อ้าว โอ้ย ไฟดับ อ่ะ ไฟดับค่ะ ข้างในไฟดับออกมาก่อน อ่ะ ตอนนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เนี้ยนะคะ ซอค่ะ จับมือกันมา รอบนี้มาแค่สองคนนะคะ ปกติก็ถ้ามีเยอะก็จะมากันเยอะ เอาแม่แท้ แม่แท้ แม่แท้ บันทึกคลิปเอาแม่แท้ แม่แท้ เออ แทนหลูดาผ้า
มาลอกก็กาลือ
โอ้ย ไฟดับค่ะ ไฟดับ อ่ะ อันนี้จะเป็นพิธีเนาะ โอ้ แต่ไฟดับ ไฟมันมาดับช็อตนี้พอดี ก็มีผู้เฒ่าสองท่านนะคะมา เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างต่อ อันนี้ก็ดูบรรยากาศข้างล่างก็แขกก็จะเริ่มทยอยกันมา เอาไว้เดี๋ยวจะเก็บให้ชมอีกช็อตหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่เอื้อ เนื่องจากอยู่ๆ ในข้างในก็ไฟดับพอดี อันนี้ก็จะเป็น อันโน้นคือฝั่งบ้านเจ้าสาวนะคะ ที่สาวดอยยืนอยู่ในนี้จะเป็นที่พักของบ้านเจ้าบ่าว แต่ว่าบ้านเจ้าสาวก็อยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวไว้จะเก็บช็อตพิธีประกอบพิธีอีกหนึ่งรอบ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศบนเขาสวยๆ ให้ดู โอ้ย โอเคนะคะ อุ๊ย เสียงหมู